ทิ้งกฤษณาเนี่ยถ้าเป็นไม้เศรษฐกิจต้นเปาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นไม้เศรษฐกิจที่ราคาแพงมากนะครับ ไม้กฤษณาเนี่ย นะครับ เป็นไม้ที่โตช้ามากแต่ สงสัยดินดีอะทำไมมันโตไวขนาดนี้นะครับปกติกฤษณานี่จะโตช้ามากนะครับ ฉะนั้นต้นกฤษณาก็มีรากแก้วคล้ายๆต้นประดู่นะครับฉะนั้นโกโก้กับกฤษณาเนี่ยประดู่ป่าเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้ วันนี้เราได้แปลงสาธิตอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกใต้ต้นกฤษณาห่างต้นกฤษณาแค่ประมาณ 50 เซนดูต้นนี้ครับเนี่ย50 เซนเองครับ นะครับ ต้นกฤษณาเมตรหนึ่งเนี่ยปลูกโกโก้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยห่างแค่ศอกเดียว ก็ปลูกกฤษณาปลูกโกโก้ได้แล้วโตใบเบ้อเร่อเลย นะครับ เนี่ยใบเบ้อเร่อเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ฉะนั้นเราปลูกโกโก้ใต้ต้นกฤษณาได้อย่างงามเลย เห็นไหมครับ นี่อีกแปลงหนึ่งที่สามารถบอกเกษตรกรได้ว่า อย่าโค่นกฤษณาทิ้ง เอาโกโก้เสริมเข้าไปเลยนะครับขอบคุณคุณลุงลงมากครับ
ครับผมครับ
ครับผม
จาก